อืมร้อนไหมคะพี่มุกดาร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้ว โอ้โห สวยงาม <laughs> ระวังตกสระนะคะ สดชื่นสดชื่น อ๋อเดี๋ยวต้องซื้อชุดว่ายน้ำมาแล้ว โอ้โห ที่อเมริกาหนาวไหม อยู่นี่เดี๋ยวจะไปซื้อชุดว่ายน้ำมาว่ายน้ำเผื่อแล้วนะคะสวัสดีไบอันฮัลโหลพี่มุกดา เดี๋ยวเราต้องไปเอาชุดว่ายน้ำแล้ว เอ้ฟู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  โอ้น่าว่ายจังเลยดู กว้างใหญ่มาก ธรรมชาติสวยงามจ้า
ว้าอดได้ว่ายน้ำเลยค่ะเด็กๆ มาแบบรีบๆ มางานส่งคุณตา เลยไม่ได้เตรียมชุดพร็อพเลยไม่พร้อมเนาะ มาจากอากาศหนาวด้วยค่ะ ไม่รู้จะได้มาพักที่คอนโดพี่ลูกปัด ที่กรุงเทพก็ร้อนเนาะ เห็นสระแล้วก็อยากโดดเลยค่ะ แต่ช่างเถอะ ได้เดินเล่นริมสระสวยกับลูกๆ คุณแม่เห็นพี่น้องคุยกันสนุกสนาน ก็ชุ่มฉ่ำหัวใจแล้วค่ะ